สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราทาสกระต่าย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการกินบุฟเฟ่ของน้องกระต่ายกันนะครับ เอาละนี่อย่างแรกที่เราจะให้น้องก็คือแครอทนะครับ แครอทนี่ก็จะเป็นผักที่กระต่ายเขาชอบทานนะครับ เนื่องจากเขามีความชุ่มฉ่ำของน้ำนะครับ อย่างต่อมาอาหารเม็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารแทบจะเป็นอาหารหลักของกระต่ายในยุคปัจจุบันเลยนะครับ อ่า ก็มีสารอาหารครบถ้วน มีส่วนประกอบที่เหมาะสมสำหรับน้องกระต่ายนะครับ แล้วแต่สูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนาะ เอาละต่อไปหญ้าทิโมธี ทิโมธีก็จะเป็นหญ้าของกระต่ายนะครับ เป็นหญ้าที่ไว้ใช้ไว้ให้กระต่ายนะครับ ของหญ้าทิโมธีก็จะเป็นหญ้าที่ให้กระต่ายในช่วงอายุ หก เดือนเป็นต้นไปนะครับ และอย่างสุดท้ายอาหารพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นอาหารพิเศษมีธัญพืชด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย กระต่ายของเราวันนี้ก็คือน้องซาลาเปานะครับ เป็นกระต่ายที่จะมารับบุฟเฟ่สวัสดีปีใหม่ของเรานั่นเอง เอาละครับ เริ่มกินเลย อย่างแรกที่น้องเขากินก็คืออาหารเม็ดนะครับ ส่วนใหญ่ทำไมน้องเขาถึงต้องกินอาหารเม็ดเพราะอะไร เพราะว่าอาหารเม็ดคืออาหารที่เขากินทุกวันนั่นเองหลังจากที่เราดูน้องกินมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาฟังเสียงน้องกันชัดๆ ในเวลาการกินของน้องเขาว่าเสียงจะเพราะขนาดไหน เอาละไปฟังกันเลยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม subscribe แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ